ครับ กาสดีช่วงเช้าของวันที่เจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกาสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาชมงัวลูกคอกของผมเองครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตัวที่ซีที่หาแล้วที่ผมเอามาเปิดแบงค์ครับพี่น้องครับแบงค์ตัวนี้แล้วก็สิ พ่อไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าที่สาเหตุเอามาแบ่ง เดี๋ยวนำเรียนก่อนว่ามันเกินความสามารถผมที่ดูแลครับพี่น้องครับ ดูแลหม่องไหนหม่องคน ผู้เดียวเห็นหลายแนวเดี๋ยวก็ไปส่งงัวเดี๋ยวไปหาซื้องัวเดี๋ยวไปหาตัดไม้ครับพี่น้องครับมันหลายตัวก็เอาไว้ เอาไว้บ่หลายตัวครับเอาไว้สองตัวบัดนี้เอาเมียนี่ออกมาแบ่ง ก่อนอื่นผมขอนำเรียนกันนะครับผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแล้วกับบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพอมีพี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ อ่า บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับเทียนอยู่นี่เป็นแม่ท้องแก่อายุครรภ์เจ็ดเดือนบวกด้วยครับ ความสูงแม่นี่สูงร้อย สี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับไปหาร้อยห้าสิบพุ่นครับพี่น้องครับเป็นงัวอ่างหนาเลยครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวติดโบสด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวติดโบสผมประกันท้องให้นะครับประกันท้องให้เจ็ดเดือน ผมขายในราคาสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับส่งหอดบ้านหอดซองก็ยังเก็บเงินนะครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนแม่นี่ครับพี่น้องบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับมีชิปตัวเศร้าทองให้ลูกที่สองในท้องนะครับ ใจลูกนี่ขันเทพครับพี่น้องครับบอกเลยว่าใจลูกขันเทพ ลูกก้อนเป็นลูกผู้ลูกต่อไปกับไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องนี่ครับหน้าตาเพิ่นครับ บ่ต้องห่วงความสวยงามครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้มักมักกับปรึกษากันภายในครอบครัวเงินพร้อมสถานที่เลี้ยงพร้อมครอบครัวเห็นดีนำโทรมาหาผมได้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องปรึกษากันดีๆก่อนครับพี่น้องครับอันนี้แนะนำครับผมบ่แม่นว่ามิตรศักดิ์ว่าสิขายให้อย่างเดียวเด้ครับเกิดผู้ผัวมักผู้เมียบ่มักนี่ผมก็หนักใจนำอยู่ยามไปส่งครับพี่น้องครับนี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิหยังครับประกันท้องให้เจ็ดเดือนครับตรวจสาวท้องเรียบร้อยแล้วทับพอมามั่นเลือดร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปกินร้อยกินน่องได้เลยครับพี่น้องครับ ไงครับไงบ่มีหม่องตีครับพี่น้องครับ มึงชัดๆเด้อครับพี่น้อง อันนี้ของลูกคอกของเบียงครับพี่น้องครับ หางลำลำ ใจลูกเงินเลี้ยนแสนครับสมัยใสสมัยง่วงแพงลูกเราขายได้หลายบาทครับลูกเถิกผมขายไปเป็นพอพันหรอครับบ่ได้ลง ยูทูบ ส่งครับเพิ่นมาขอแบ่งหน้าคอกได้ตัวลูกของเรานะครับ ใน ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ